ก็ก็เป็นไปตามแผนนะครับ เพราะว่า โดยตัวผมเองก็คุ้นเคยกับสโมสรปักกิ่ง เพราะว่าก็อยู่ที่นี่มา สาม ปีนะก็ทราบดีแล้วก็คุ้นเคยกับฝ่ายบริหารของของที่นี่แล้วก็ตอนนี้ลูกศิษย์ที่ที่เคยเป็นนักกีฬาเก่าก็เป็นอยู่ฝ่ายบริหารแล้วเขาก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างที่เราต้องการเราต้องการความสะดวกสบายเหมือนกับที่เราอยู่ในแคมป์ทีมชาตินะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสนามฝึกซ้อมคือเขาก็ให้สนามแข่งจริงเลยนะก็ก็ฝึกซ้อมดีมากแล้วก็ facility เราใช้ทุกอย่าง ครบครันเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเราใช้ได้หมดเลยที่นี่นะครับ แล้วก็เรื่องของอาหารอันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าอาหารเนี่ยทางสโมสรปักกิ่งก็จัดให้เราอย่างดีอย่างเต็มที่ เพราะว่าก็เหมือนมาตรฐานเดียวกันกับนักกีฬาทีมชาติของจีนนะครับ อันนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายในในการอยู่ที่นี่นะอยู่โรงแรมที่พักที่นี่ก็สะดวกไม่ต้องเดินไกลมาก ไม่ต้องเดินทางนะครับ เราก็สะดวกสบายนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้มาก่อนนะอย่างน้อยก็ สาม วันในการที่จะปรับตัวพรุ่งนี้เนี่ย กำลังที่จะประสานงานอยู่ทางโค้ชฝนคุณก็ประสานกับทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนนะครับ เราอาจจะได้ไปซ้อมที่สนาม แข่งขันหรือสนามฝึกซ้อมจริงนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นยังไง แต่ว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนก็ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับในทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกันนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่สโมสรปักกิ่งนะครับ เรายังมีสถานทูตไทยนะท่านอัครราชทูตไทยก็ได้มาให้การต้อนรับที่สนามบินแล้ว แล้ววันนี้ก็จะเลี้ยงต้อนรับเรานะครับ คงไปทานอาหารไทยกันนะครับ แล้วก็ เรื่องของอาหารไทยจากสถานทูตก็จะมีให้กับทีมเราทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะเป็นมื้อเที่ยงนะนักกีฬาก็จะได้กินอิ่ม แล้วก็ได้ ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ แล้วก็คงจะมีอีกสักหนึ่งวันนะครับ ท่าน ท่านทูตก็จะเลี้ยงอีกหนึ่งวันในวันหยุดนะคาดว่าน่าจะเป็น ประมาณวันที่เจ็ดนะครับประมาณวันที่เจ็ดมื้อกลางวันอีกอีกอีกหนึ่งมื้อนะครับ แล้วก็คือณตอนนี้ก็ทางทางปักกิ่ง แล้วก็ทางประเทศจีนเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะทางสถานทูตเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์กับคนไทยที่อยู่ในปักกิ่งนะครับ ได้มาชมมาเชียร์ที่สนามแข่งขัน เดี๋ยวถึงเวลาที่ไปซ้อมก่อนที่จะแข่งขันจริงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเออมันจะตื่นเต้นขนาดไหนนะตอนนี้เนี่ยเราทราบว่าสนามใหญ่มากนะเป็นสนาม ที่ใช้แข่งโอลิมปิกนะครับ เราก็คงจะต้องเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพของนักกีฬานะครับ วันนี้ก็เราก็ทำการปรับตัว เพราะว่าเดินทางมันเหนื่อยมันมันใช้เวลานานพอสมควรในการเดินทาง วันนี้ก็เช้านี้ก็ไม่ได้ซ้อมหนักมากนะครับ ก็เน้นในเรื่องของ skill แล้วก็เรื่องของ จิตใจนะครับ ความพร้อมด้านจิตใจ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าฟิตเนสกันนะแล้วตอนเย็นเนี่ยครับเราจะฝึกซ้อมในเรื่องของเทคนิคและยุทธวิธีที่จะเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะครับ
Just say I'm so happy for They're the first time for me with all of you. So there is uh, for me it's exciting too. But I don't know all of you, but actually we should be excited because of the first game for the new term. Yeah, and for the new members, for new the coach member. I don't, I don't have anything. Just good luck. We we're just together.
ก็ โอเคครับก็ขอบคุณพี่คุณนะที่คุณ ตาตบมือพี่ข้างใน ก็พี่คุณก็ก็พยายามที่จะประสานในหลาย ๆ เรื่อง
หนูมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้มาปรับสภาพอากาศ อันดับแรกเลยคือปรับสภาพอากาศค่ะ เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างแห้ง แล้วเรามาก่อน มีเวลาฝึกซ้อมสามวัน เราจะได้ปรับสภาพอากาศ ปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับบรรยากาศของที่นี่ค่ะ แล้วก็ ที่ที่เรามาซ้อมเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแคมป์ของสโมสรปักกิ่งใช่ไหมคะ หนูว่ามองว่าแบบเป็นสถานที่ที่ที่ดีแล้วยิ่งยิ่งใหญ่เลยแหละ แล้วแบบ เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เรามีโอกาสได้มาซ้อมที่นี่ค่ะ วันนี้ทุกคนค่อนข้างเตรียมตัวในการซ้อมค่อนข้างดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนเช้า อย่างเมื่อคืนเราอาจจะมาถึงค่ำหน่อยกว่าจะได้เข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบขรุขระบ้าง แต่พอตอนเช้ามาอาจารย์ออสให้เราปรับตัวด้วยการเล่นเกม แล้วพอตกเย็นมา ทุกคนค่อนข้างเตรียมตัวได้ดี แล้วก็เข้าแบบฝึกได้แบบเต็มร้อยเต็มรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหนูหนูรู้สึกว่าทุกคนแบบพร้อมมากกับการกับการเตรียมตัวกับการแข่งขันค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้ความเขาเรียกให้ความสนใจในการดูวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีนี้ค่ะ ถึงแม้จะไม่มีการถ่ายทอดในฟรีทีวีก็ตามแต่ทุกคนก็ยังพยายามหาช่องทางในการรับชมก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ยังไงก็ใกล้เข้าใกล้เข้ามาแล้วค่ะ วันที่สี่นี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
หนูรู้สึกว่าวันนี้ทีมลงซ้อมครั้งแรกค่ะก็รู้สึกว่าทีมปรับตัวได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอากาศก็ค่อนข้างคล้ายประเทศไทยตอนนี้ก็ไม่ได้หนาวมากไม่ได้ร้อนมากแล้วก็มีฝนคล้ายๆที่ไทยก็รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างใกล้เคียงกันก็น่าจะปรับตัวได้เร็วค่ะ หนูคิดว่าสภาพร่างกายแล้วก็ความพร้อมของพวกเราแบบว่าหลังจากเดินทางมาเนาะปกติก็อาจจะมีแบบล้าบ้างตัวหนักบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าทุกคนทำได้ดีได้เต็มที่เลยค่ะมีกระโดดลอยหรือว่าแบบ reaction อะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเร็วหนูรู้สึกว่าทีมปรับตัวได้ค่อนข้างดีในวันแรกค่ะ ค่ะหนูเชื่อว่าทุกคนหาช่องทางในการติดตามชมพวกเราได้อยู่แล้วค่ะก็ขอโทษด้วยที่ปีนี้แบบว่าเออไม่ได้แบบว่าหาดูกันยากนิดนึงแต่ก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็พวกเราเองก็จะเล่นให้สนุกแล้วก็เล่นให้เต็มที่ในแบบของพวกเราก็ยังไงก็ อย่าลืมติดตามชมแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ